สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาทำยำหอยดองกันนะครับ ตัวหอยดองนะครับ ซื้อมาจากตลาดเยาวราชนะครับเพื่อนๆเรามาเตรียมไอตัวเครื่องยำกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีพวกผักต่างๆนะครับ มีตะไคร้ซอยนะครับ หอมแดง แล้วก็ขิงนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็มีพริกขี้หนูซอยนะครับ ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักขึ้นช่ายนะเพื่อนๆส่วนตัว หอยดองนะเพื่อนๆมันจะมีรสชาติเฉพาะของมันอยู่ก็คือเรื่องของมันจะออกเค็มนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆต้องชิมรสชาติก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปเติมพวกน้ำปลาอะไรนะครับ แต่โดยปกติแล้วก็ไม่ได้ใส่นะครับ ถ้าเจ้าไหนที่ทำแบบเค็มมากๆนะเพื่อนๆก็สามารถใช้น้ำตาลนะครับ ช่วยในเรื่องของการตัดรสเค็มได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าต้องชิมรสชาติก่อน ของผมชิมแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ไปเติมเครื่องปรุงอะไรเพิ่มนะครับ นะฮะรสชาติก็ ออกเค็มอยู่นะครับ โดยธรรมชาติของหอยดองออกเค็มอยู่แล้ว ก็ทำการนะครับ เติมลงไปได้เลยนะครับพริกซอยนะครับ ลงไปเลย ขิงนะครับ ขิงนี่แล้วแต่คนชอบเยอะก็ใส่เยอะได้นะครับ หอมแดงซอย ก็ ตะไคร้ซอยนะครับ ใส่ลงไปเสร็จก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ พอเราใส่พวก เครื่องยำลงไปนะครับ มันก็จะช่วยทำให้ลดความเค็มของตัวหอยดองลงไปได้นะครับ เวลาเรากินตักหอยดองนะครับ แล้วก็มีโดนพริกบ้าง โดนตะไคร้บ้าง โดนอะไรบ้างอะไรพวกนี้นะครับ รสชาติมันก็จะแบบว่า ดีขึ้นนะครับ มันจะช่วยลดเรื่องของความเค็มอะไรลงไปได้นะครับเพื่อนๆแต่สำหรับใครที่ชอบนะครับ ออกเปรี้ยวหน่อยนะครับ สามารถบีบมะนาวเพิ่มได้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าของผมนี่ผมไม่ได้ใส่นะครับ ผมไม่ได้ใส่มะนาวเพิ่มเข้าไป นะครับ หลังจากใส่ นะครับ พวกผักต่างๆลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายก็ตบไปด้วยตัว ต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ขึ้นช่ายนะครับเพื่อนๆ ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ อันสุดท้ายเป็นอันเสร็จพิธี หลังจากปรุงนะครับ ใส่พวกเครื่องยำต่างๆลงไปเสร็จ แล้วพอเราเวลาไปกินนะครับ ก็จะกินนะครับ มีพวกผักแหนมต่างๆนะเพื่อนๆ ก็จะช่วยในเรื่องของรสชาติให้มันดีขึ้นนะครับ นะผักของเราก็จะมีพวกผักสดนะครับ มี ถั่วฝักยาวก็ได้นะครับ ถั่วฝักยาว นะครับ กะหล่ำปีผักกาดขาวนะครับมะเขือเปราะหรือว่าพวกแตงกวาแล้วแต่เพื่อนๆชอบผักอะไรก็กินได้หมดเลยนะครับ ที่เป็นผักสด ใส่เครื่องยำเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆก็ตัก ใส่ถ้วยนะครับ แค่นี้เองไม่ง่ายเลยครับ ก็สามารถกินกับพวกผักสดได้เลยเพื่อนๆสามารถเป็นกับแกล้มได้อย่างดีเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับเสร็จแล้วหน้าตาออกมาดูดีไหมเอ่ย ซื้อมา1ถุงนี้ถือว่าเยอะอยู่นะครับเนี่ยก็ เดี๋ยวกินไม่หมดนะครับก็แบ่งกิน ที่เหลือก็สามารถใส่ตู้เย็นไว้ได้นะครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย